อาจารย์มันหายแล้วมาหายมาทางไหน ยาย
พอดีแล้วช้าช้าพอแล้วระวังโดน ออกมานี่อย่ากลัว
อันนั้นมีแล้วชิงทองชิงช้าเนี่ย
เล่นเลยเล่นเลย
พ่อดูคนพิลิกิต
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนาค่อยลงแล้วก็ค่อยไปให้ดู
อ้อ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยลง
เย้ เอาชิงทองชิงช้าแล้วค่อยลงอะไร
คลิปนี้ไง
ลงสูง
อ่า
ติดไฟ
ลงให้ดี อ่าอันดาพูดอะไรเร็วเดี๋ยวนาลงให้
ไม่ได้พูดอะไร
<laughs>
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่สนามเด็กเล่นนะคะใช่แล้วเรา
เดี๋ยวหัวอย่าระวังโดนโดนขา
นี่คือเพื่อนหยกบัว
นี่ เว
หันหันไปหาน้องหนูสิแล้ว
เออ
เราอ่ะก็ไปนั่งเล่น
นี่เวลาเพื่อนเล่นเล่นอย่าวิ่งเข้าไปนะโดนนะหยกนะ
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามเด็กเล่นที่โรงเรียนค่ะ
เออ
แนะนำชื่อกันหน่อยใครชื่ออะไรบ้างสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องมินิค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อนาค่ะ ข้าวหอมแนะนำชื่อ สวัสดีค่ะหนูชื่อข้าวหอมค่ะ ยกหัว นี่ว่าไม่ต้องถ่ายแล้วคนก็รู้อะ
<laughs>
คนรู้กันทั้งเมืองเลยใช่ไหมโอ้
อ่า หัวโป๊ะเจ็บไหม
หัวเปาะ เจอค่ะ ช่วยด้วยเราไม่ได้ค่ะ
เอาลงจับแน่น
เอ้ยพ่อเสียวเห็นแล้ว
ๆหา
พ่อช่วยจัง
เดี๋ยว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 โอเคโอเคจบคลิปก่อน เออจับจับจับไว้ โอเค bye bye ทุกคน
บ๊ายบาย